อ่าข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เก้าในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม เป็นข้อสุดท้ายของเรื่องเซตด้วย โจทย์อยู่หน้า สี่สิบห้า นะคะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าสำรวจผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สามพัน คน นะคะ เพราะฉะนั้นครูเขียนเลยนะคะ ข้อนี้ครูอาจจะใช้ สูตรไม่ไม่เขียนแผนภาพ นะคะจำนวนสมาชิกของ U เนี่ยคือ สามพัน คน ค่ะหน่วยเป็นคนต้องเขียนหน่วยก็ได้ จากนั้น ผู้ถือหุ้นบริษัทก บริษัทก ให้เป็น A นะบริษัทกเป็น A นะคะ บริษัทก จำนวนสมาชิกของบริษัทกเนี่ย เท่าไหร่เอ่ย สองร้อยคน ทำไมภาพมันเป็นแบบนี้มันชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ บริษัทกสองร้อยคน ต่อไปบริษัทขอ ลายมือครูไม่สวยนะคะนักเรียนเขียนให้สวยกว่าครูนะ ค่ะ บริษัทขอ บริษัทขอให้เป็น B บริษัทขอมีสองร้อยห้าสิบคน สองร้อยห้าสิบคน ค่ะ แล้วก็บริษัท บริษัทคอก็ให้เป็น C บริษัทคอนะคะสามร้อยคน นะคะบริษัทกเนี่ยสองร้อยคนบริษัทขอสองร้อยห้าสิบบริษัทคอให้เป็นเซต C นะคะสามร้อยคน จากนั้นกและขอ ค่ะกและขอก็คือ A และ B นะคะกและขอ A และ B เนี่ยห้าสิบ มาตรงนี้นะแบ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ ขอและคอก็ B และ C intersect กันนี่ นะคะอันนี้สี่สิบ สี่สิบ เอ่อกและคอกคือ A คคือ C A intersect C ก็มีอยู่สามสิบ ค่ะมีอยู่สามสิบ ที่สำคัญเขาบอกว่าไม่มีผู้ที่ถือหุ้นทั้งสามบริษัทพร้อมกัน ไม่มีผู้ที่ถือหุ้นทั้งสามบริษัทพร้อมกันอันนี้ก็ แปลว่า A intersect B intersect C เนี่ยค่ะ ไม่มีก็แปลว่ามันคือศูนย์ นะคะตรงที่เขาให้มาสำคัญคือไม่มีผู้ที่ถือหุ้นทั้งสามบริษัทพร้อมกัน นั่นก็คือ A intersect B intersect C เนี่ยเป็นศูนย์ โจทย์ถามว่า ผู้ที่ถือหุ้นบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นของทั้งสามบริษัท ที่ไม่ใช่ของทั้งสามบริษัท เพราะฉะนั้นหาอะไร นะคะแปลว่าข้อนี้จงหาจำนวน ค่ะ ที่ไม่ใช่ A union B union C แปลว่าหาอันนี้ นะแปลว่าโจทย์ถามหาอันนี้ค่ะ ที่ไม่ใช่ของทั้งสามบริษัท ไอ้ถ้า A union B union C ก็คือถือหุ้นทั้งสามบริษัทถูกไหมคะบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือทั้งสามบริษัท แต่คราวนี้ไม่ใช่ก็เลยต้อง complement นี่อันนี้หายังไง นะคะนักเรียนก็จะต้องเอา เอาอะไรอ่ะเอาจำนวนสมาชิกของทั้งหมดตั้งเอกภพสัมพัทธ์คือ สามพัน ลบด้วย A union B union C นะคะลบด้วย A union B union C ลบด้วย A union B union C อ่ะตรงนี้เรารู้แล้ว สามพัน นะคะ สามพัน เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือหาตัวนี้ นะซึ่งดูแล้วจากสิ่งที่โจทย์ให้ค่ะ A B C ให้มา intersect ให้มาและตรงนี้ก็รู้ว่าเป็นสูตรเพราะฉะนั้นใช้สูตรง่ายกว่าค่ะเราก็ มา หาตัวนี้ค่ะ A union B union C ค่ะ แทนค่าสูตรเลยค่ะ A เป็นสองร้อย B สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ C สามร้อยนะคะสามเซต A B C A สองร้อย B สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ C สามร้อย จากนั้นก็ลบด้วยส่วนที่มัน intersect กันนะคะ A intersect กับ B เนี่ยห้าสิบ นะลบด้วยห้าสิบลบด้วย B intersect C สี่สิบ ลบด้วย A intersect C อีกสามสิบค่ะแล้วบวกค่ะ บวกด้วยอะไรล่ะบวกด้วย ไม่มี นะ A intersect B intersect C ก็คือบวกด้วยศูนย์ค่ะ อ่ะก็คิดเลขไปนะคะได้คำตอบมาคือ หกร้อยสามสิบ ค่ะหกร้อยสามสิบโอเคค่ะ ถือหุ้นทั้งสามบริษัทหกร้อยสามสิบแสดงว่า ไอ้ สามพัน คนเนี่ยอยู่ เอ บี ซี อีกหกร้อยสามสิบเห็นตั้งแต่ D ไปถึง Z อันนี้ C ด้วยนะลูกลืมเขียน C ถึง C อ่าละค่ะเพราะฉะนั้นก็ตอบได้แหละ นะคะดัง ก็จำนวนสมาชิกของ A Union B Union C Complement ก็จะเป็น สามพัน ลบด้วยหกร้อยสามสิบ ก็จะตอบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ อย่าลืมเขียนสรุปตอบนะคะดังนั้น สุดท้ายดังนั้น ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่น ผู้ถือหุ้น บริษัทอื่นๆ ที่ไม่ใช่กข ข จำนวน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน ค่ะก็เรียบร้อยสำหรับ แบบฝึกหัดสุดท้ายของเซตแล้วก็ข้อสุดท้ายคือข้อที่เก้านะคะโจทย์อยู่หน้าสี่สิบห้า นักเรียนก็ลอกลงสมุด ก็เป็นอันว่าจบเรื่องเซตเรียบร้อยนะคะชั่วโมงต่อไปก็คงจะต้องมีการทดสอบในหัวข้อนี้นะคะการแก้ปัญหาโดยใช้เซต นะคะเราก็ใช้ได้สองวิธีก็คือใช้แผนภาพหรือไม่ก็ใช้สูตรค่ะ โอเคค่ะชั่วโมงถัดไปเราคงสอบกันนะคะวันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ